เอาละครับคุณผู้ชมครับยังอยู่กับเราสองคนนะครับในรายการคู่แมนแฮนด์แซ่บนะฮะช่วงนี้นะครับเป็นช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับเราจะมาพูดคุยกับคนทางบ้านนะฮะให้มาโทรมาขอเพลงหรือว่ามาพูดคุยกับเราสองคนนะครับในช่วง
เออ
เปิดสายสดคร
สดสดัสด
บ
เปิดสายสดวันนี้นะครับแน่นอนครับผ่านทาง
ครับ
ศูนย์สอง นะครับสามสองแปด
อืม
สามสี่สามแปดถึงเก้านะครับผมโทรมาบอก love กดไลค์กับพวกเราสองคนกันได้เลยนะครับผมอยากชมมิวสิกวิดีโอเพลงไหนจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับผมอ่ะและตอนนี้ครับหนึ่งสายหน้าไมค์มาพร้อมกันอยู่แล้วนะครับสวัสดีคร
ครับผม ถูกต้องแล้วนะฮะ สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีค่ะ
เย้ชื่อคุณอะไรครับ
สวัสดี
ชื่อคุณอะไรนะฮะ
ละมุนจ้า
สัญญาณไม่ค่อยมีเลยนะครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
พี่ละมุนจ้า
อ๋อ
พี่ละมุน
น้องละมุนนะครับเออบางวันเรียกน้อง
อ่า วันนั้นเรียกพี่
บางวันเรียกพี่บางวันเรียกป้าบางวันเรียกยาย
บางวันเรียก อ่า
อ่าตาม
ครับ
โอ้โหไม่เอาไม่เอาสองอันหลังไม่เอาเป็นพี่กับน้องก็พอ
สบาย
เออ
ครับผม
สวัสดีพี่ละมุนด้วยนะครับวันนี้อยู่แถวไหนครับพี่ละมุน
อ่า
อยู่แถวอรุณจ้า
อยู่แถวอรุณนะครับ
อรุณราชวินิเวศ
อ่า
อืมแถวอรุณใช่ไหม
อรุณอมรินทร์
อ๋ออรุณนี่ไงอรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินเออ
อ๋อ ไม่ใช่ อุ้ยทันด้วยเหรอ ผมไม่ทันนะผมต้องไป
อ่ะพี่ละมุนวันนี้อยากฟังเพลงอะไรครับ
search YouTube ดู
น้องพึ่งจ้า
อะไรนะครับ
เบอร์ห้องไปเลย
เบอร์โทรไม่ต้องเบอร์ห้องไป
เบอร์โทรไม่ต้องเบอร์ห้องไป
เบอร์ห้องไป
เลย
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 น้องพึ่งบึงสามพันนะครับได้เลยครับพี่ละมุนเดี๋ยวจัดให้นะขอบคุณพี่ละมุนนะครับ
เอ อ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับอ่า
สวัสดีครับขอบคุณครับที่มาทักทายเราสองคนนะฮะในช่วงสุดท้ายแบบนี้ครับผม
ถูกต้องนะครับ อ่า
อืม
คุณผู้ชมครับมาถึงช่วงนี้นะครับแน่นอนเลยเราขออนุญาตคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับปิด
ครับ ครับ
วอด
ปิดโหวตแล้วฮะคุณผู้ชมครับ เออ
ไปดูคลิปหมดเลยนะครับ
ไม่รู้ว่าคลิปแมวกับคลิปสุนัขนะฮะคลิปไหนจะเป็นคลิปที่ชนะ อ้าวเอาเฉลยแล้วเหรอโอ้ยแย่จังเออนะฮะต้องเป็นที่ยอมรับนะครับ ผลโหวตกับพี่น้องประชาชนชาวไทยนะฮะว่าท่วมท้นมาให้ผมหมดแล้วครับกับคลิปสุนัขเจ้าตูบที่แสนซื่อสัตย์ครับพี่เบียร์ วันหลังนะฮะต้องบอกว่าพี่เบียร์ต้องไปหาคลิปดีๆมา สู้กับผมนะ
เมื่อไหร่จะไม่โดนบ้าง โดนตลอดเลยอ่ะ
เออนี่ไงเป็นคนใต้รู้จักเคยดี นี่ไงเป็นที่มาของคำว่าคุ้นเคย
อ๋อคุ้นเคย
ใช่
อ๋อดีดีนะครับคุ้นเคยนะครับหลังจากนี้ก็คงจะคุ้นเคยทุกวันแหละนะครับเพราะว่ากะปิยังอยู่ในตู้เย็นนะครับยังไม่หมดนะครับเพราะเพราะเพราะฉะนั้นแล้ว
เออ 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 ครับผม เออ ครับผม เออ
เดี๋ยวค่อยดูนะ
ครับผม
อีกไม่กี่วัน
อ่ะรีบทานฮะรีบทาน
มันจะมาอีกนะครับ
รีบทานนะฮะเดี๋ยวเบลจะทักทายคนที่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาบ้างนะรักทั้งคู่เชียร์ทั้งคู่เลยนะฮะทักทายพี่เบลนะฮะวันนี้บอกให้พี่เบลนะคะนี่จากน้องไมค์วัดสิงห์ขอบคุณนะครับนะฮะโอ้ขอบคุณมากเลยนะฮะสำหรับน้องไมค์วัดสิงห์นะฮะนี่โหวตให้พี่เบลด้วย
เคยตำบลไหนเนี่ย
ทำไมเหรออร่อยมากเลยเหรอ เป็นไงบ้างรสชาติ รสชาติเป็นไงฮะคือเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยรสชาติเป็นยังไงเผื่อแบบว่าจะไปทำตาม
ไม่มีคำบรรยาย
ไม่มีคำบรรยาย <laughs> ทำไมอ่ะ
วันนี้ไม่ได้เอาแปรง่สีฟันมาด้วยนะครับ
<laughs> อา พี่หนึ่งศรีสะเกษครับวันนี้โหวตให้น้องเบลนี่ โอ้ยขอบคุณนะฮะ
อืม
กราบแทบเท้าเลยนะฮะ
อยากพูดอะไรพูดอะไรนะ อืมอยากพูดอะไรพูดอะไรเลย
เออนะฮะโอ้โหเอาละครับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับเราสองคนต้องขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะฮะในรายการคู่แมนแฮนด์แซ่บของเรานะฮะเดี๋ยวให้พี่เบียร์ทานขนมให้อร่อยอร่อยกันก่อน
ทำไมมันเค็มอ่ะทำไมมันเค็มอ่ะ
เคยไงมันอร่อยไงนะฮะแล้วตอนนี้นะครับเราสองคนลาไปก่อนนะฮะเรามีผลงานเพลงปิดท้ายนะฮะจากพี่ไผ่พงศธรนะครับไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งผลงานเพลงครับเบอร์โทรไม่ต้องนะฮะเบอร์ห้องไปเลยจากน้องพึ่งบึงสามพันครับ เอาเป็นว่าเราสองคนลาไปก่อนนะครับไปฟังผลงานเพลงเพราะๆได้เลยครับสวัสดีครับ เย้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 
สวัสดีครับ